เกือบหลับ แต่กลับมาได้นะครับ <laughs> เกือบไปแล้ว เกือบแพ้แล้วไงเรา เป็นเกมที่อาร์เซนอลเล่นดีนะฮะในครึ่งแรกส่วนครึ่งหลังเราก็ตอบโต้ได้ดี ถือว่าเป็นเกมคุณภาพอีกหนึ่งเกมเลยครับ แต่ว่าแอบอึดอัดใจพอสมควรเพราะว่าฟอร์มการเล่นของนักเตะหลายคนไม่เป็นดังที่คาดหวังเอาไว้ แล้วก็ทำให้เห็นว่าพอเจอกับทีมที่แข็งแกร่งจริงๆเนี่ยทีมเรายังเป็นรองอยู่พอสมควรเลยนะครับคิดว่าเกมนี้เนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง คิดว่าเกมนี้ต้องแก้ไขอะไรบ้าง คิดว่าเกมนี้มีประเด็นอะไรบ้าง ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในเจาะตลาดสาดข่าวหงส์ครับ Suzuki Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี มอบส่วนลดสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน หรือเลือกรับ Suzuki Worry Free Program ที่ช่วยดูแลรถคุณนานถึง เจ็ด ปี รับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศหมึกกรุบหม่าล่าซันสุหมึกกรุบบุกปรุงรสหม่าล่าเจ้าแรกของประเทศไทย snack ที่กินเดี่ยวก็ได้ กินคู่กับเครื่องดื่มก็ยิ่งอร่อย ไขมันต่ำ ราคา ยี่สิบห้า บาท มี สอง รสชาติรสหม่าล่าดั้งเดิม และรสหม่าล่าเผ็ดไฟลุก หาซื้อมารับประทานคู่กับการเชียร์ฟุตบอลได้แล้ววันนี้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา อร่อยง่ายสไตล์ไทยๆกับรสชาติใหม่รสข้าวมันไก่อร่อยแบบ ทู in วัน เมื่อทานตัวขนมอย่างเดียวก็จะได้รสชาติของข้าวมันไก่ต้ม หอมกลิ่นน้ำซุป ขิงและเต้าเจี้ยวถ้าได้ทานคู่กับน้ำจิ้มของไก่ย่างจะได้รสชาติของข้าวมันไก่ทอด อร่อยลงตัวเข้ากันสุดๆข้าวมันไก่รองท้องสักสองแล้วคุณจะติดใจ หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ หรือสั่งออนไลน์ผ่านทาง Shopee Lazada และ TikTok Shop Welcome to เจาะตลาดสาดข่าวหงส์ขอต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่คลิปของเกมเองอีกครั้ง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เกมเองด้วยนะครับ ดูกันแล้วไม่ยอมกดเนี่ย ดูกันเป็นหมื่นคนเนี่ย ถ้ากดสักหมื่นแป๊บเดียวมันก็ สองแสน Subscribe แล้ว อย่ารอให้ YouTube มันขึ้นฟีดเองเพราะว่าคุณอาจจะพลาดคลิปก็ได้นะครับ เพราะบางทีเนี่ย YouTube มันก็ไม่ขึ้นฟีดนะฮะรวมถึง Facebook เนี่ยมันก็ไม่ผลักดันคลิปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยแล้วกันนะฮะเออโหหัวยังกระเซาะกระเซยอยู่เลย เสียงก็แห้งนะฮะตามระเบียบเลยนะฮะอ้าวก็ลุยกันเลยดีกว่านะครับสำหรับหลังเกมนะครับลิเวอร์พูลบุกไปยันเสมออาร์เซนอลได้ สองสอง แบบสนุกสุดมันนะครับต้องบอกว่าเป็นเกมที่อึดอัดใช้ได้นะครับแล้วก็ครึ่งแรกเนี่ยใช้คำว่าโดนอย่างเดียวนะครับใช้คำว่าโดนอย่างเดียวเลย แต่ก็มันก็เหมือนเกมแบบคนละครึ่งอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าอันอันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่โปรเจกต์ของรัฐบาลครับหมายถึงรูปเกมนะครับคือมันมีทั้งครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังที่ทั้งสองทีมเนี่ยผลัดกันได้เปรียบเสียเปรียบนะครับประเด็นแรกสุดเลยครับคนละครึ่ง comeback เอ้ย เมื่อวานนี้ใครดูฟุตบอลอยู่เนี่ยแล้วไม่มีของทานคู่ใจผมแนะนำนะฮะนี่ฮะเป็นไงขายแบบเนียนๆหมึกกรุบบุกปรุงรสหม่าล่าผมฉีกแล้วด้วยที่ฉีกคือกินนะฮะหมึกกรุบบุกปรุงรสหม่าล่านะครับเป็นเส้นบุกปรุงรสหม่าล่านะมีรสดั้งเดิมแล้วก็รสเผ็ดนะครับก็ยังไงก็ฝากไปติดตามกันได้นะครับไปหาซื้อหาทานกันได้นะครับกินคู่กับการดูฟุตบอลก็อร่อยเหมือนกันนะครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาเลยนะครับแล้วก็นี่เลยไก่ย่างนะครับก็ออกรสชาติใหม่นะครับเป็นไก่ย่างรสข้าวมันไก่ นี่ไก่ย่างรสข้าวมันไก่นะครับก็อร่อยเหมือนกันหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยอ่ะเกมใหญ่ในวันนี้ครับอาร์เนอร์จัดเป็นตัวจริงนะครับมีการปรับเอาสามนักเตะเข้ามาสู่ทีม rotation สามตำแหน่งจากเกมกับไลป์ซิกนะครับประตูเนี่ยเป็นกิวินเคลเฮอร์ครับแนวรับเป็นเทรนต์โกนาเต้ฟันไดและโรเบอร์สันกลับมายึดตัวจริงนะครับแนวกลางเป็นแมกกากาเฟนแบลและเคอร์ติสโจนนะครับแนวรุกมีดีอาร์ซาร่าและนุนเยสก็มีการปรับเอาโจนส์ดีอาร์และก็ทางด้านของโรเบอร์สันกลับมานั่นเองเกมเริ่มได้เก้านาทีครับเบนไวท์วางบอลยาวจากแดนหลังให้ซาก้าหลุดเข้าไปล็อกหลบร็อบโบจนหลังหักเลยแล้วยิงยัดแสกเสาแรกเข้าไปต้องบอกว่าหมดสิทธิ์รับเลยครับจริงๆก็อาจจะต้องทำได้ดีกว่านี้นิดนึงครับเคลเฮอร์แต่ว่าลูกนั้นจะไปโทษเคลเฮอร์ก็ไม่ได้นะครับก็เล่นปล่อยหลุดมาขนาดนั้นนะครับล็อกซะหลังหักแบบนี้คือต้องชมเขาด้วยครับว่าเขายิงดีจริงๆบุกโยซาก้าไหนใครบอกว่ามึงเจ็บกูจะตีนะมึงนะมึงชอบปล่อยข่าวลือนะอานอนนะถูกตีนะ <laughs> อ่ะพอเสียประตูครับลิเวอร์พูลก็พยายามเร่งเกมมากขึ้นเรื่อยๆจนมาได้ประตูตีเสมอในอีกสิบนาทีต่อมาครับเป็นลูกเตะมุมครับเทรนต์โยนเข้าไปเสาแรกดีอาร์ตโขกเช็ดบางๆแล้วฟานไดก็โขกขวิดเข้าไปนะครับก็ลิเวอร์พูลตามตีเสมอเป็น หนึ่งหนึ่ง แต่ว่าพอหลังจากที่เราตีเสมอได้เนี่ยหลังจากนั้นเป็นเกมของอาร์เซนอลล้วนๆนะครับลิเวอร์พูลเสียฟาวล์บ่อยมากเก็บบอลสองไม่ได้ตั้งเกมไม่ได้กองกลางทำอะไรไม่ได้กองกลางอาร์เซนอลเหนือกว่าชัดเจนสุดๆใช้คำนี้ได้เลยครับเป็นเกมที่ ครึ่งแรกสู้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงบอลจะขึ้นหน้าก็ลำเลียงไม่ได้การเฟนแบชพลิกบอลไม่ได้โดนตามติดตลอดเวลานะครับหน้าลงมาล้วงบอลก็เอาบอลไม่ขึ้นโยนให้ดิอาร์ดิอาร์แม่งก็เก็บบอลไม่ได้ตัดฟาวล์อีกคือทุกอย่างแบบ ผมไม่เคยเห็นลิเวอร์พูลสภาพนี้ สภาพที่แบบโดนขนาดนี้อ่ะเออเกมกับเชลซีก็ยังไม่ขนาดนี้นี่คือสภาพที่ลิเวอร์พูลแม่งเสียทรงที่สุดแล้วอ่ะในครึ่งแรกใครเห็นด้วยกับผมลองคอมเมนต์มาเฉพาะครึ่งแรกนะครับสุดท้ายก็มาเสียประตูจนได้ครับแล้วเป็นลูก set piece ที่แบบ โหอาร์เซนอลแม่งเสริมถูกจุดจริงๆคืออย่างที่ผู้บรรยายบอกเลยนะครับอาร์เซนอลเป็นทีมที่หลังจากที่เปลี่ยนโค้ชลูกตั้งเตะเนี่ยโค้ชลูก set piece เนี่ยเขากลายเป็นทีมที่ทำประตูได้จากลูก set piece มากที่สุดอะแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะฟานไดนี่คือแบบเท้าเหลื่อมไปอะครับแล้วสุดท้ายเป็นมิเกลเมโรโนควิดเข้าไปแต่ว่ามันเป็นวิธีการที่แยบยลมากๆอยากให้ลิเวอร์พูลเนี่ยส่งโค้ช set piece ของเราเนี่ยนะครับไปนั่งดูว่าเอ๊ะเขาทำงานกันยังไงจะได้รับมือได้นะครับจบครึ่งแรกครับ สองหนึ่ง โอ้โหเกมทำท่าว่าจะเป็นฝั่งเจ้าบ้านที่ได้เฮถูกไหมครับเริ่มมาครึ่งหลังครับปรากฏว่าลิเวอร์พูลเนี่ยปรับการเล่นให้เล่นเร็วขึ้นเปลี่ยนจากการระวาดระแวงในครึ่งแรกให้เป็นการเริ่มบุกกดดันใส่อาร์เซนอลให้ได้มากขึ้นเรียกว่าสลัดความกลัวไปเพราะมึงไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วมึงอาจจะแพ้ก็ได้ใส่ความกล้าในการทำการบุกเข้าไปเพิ่มก็ทำให้เราเนี่ยคุมเกมได้มากขึ้นครับแล้วก็มาคุมได้เนียนสุดๆตอนเป็นสำรองลงมาสามคนนะครับนั่นคือโซโบซิมิกาและก็กักโปนั่นเองสามคนนี้ลงมาแล้วเกมเปลี่ยนนะครับกดดันอาร์เซนอลได้ดีกว่าเดิมจนกระทั่งนาทีแปดสิบเอ็ดครับเทรนต์วางบอลลูกนี้สวยมากนะครับวางบอลทะลุขึ้นมาจากแนวหลังให้นุนเยสวิ่งหลุดขึ้นมาแล้วก็ป้ายกลับไปให้ซาร่าซาร่าเนี่ยนะครับเล่นแบบ สุดๆเลยครับคือจริงๆต้องชมก่อนว่าถ้าซาร่าเล่นลูกเนี้ยอาจจะล้ำนะครับแต่ว่าซาร่าไม่ได้เล่นนะครับแล้วนุนเยสไปเล่นลูกนี้วิ่งแบบสลับฟันปลาครับไปรอนุนเยสในจุดนัดพบนุนเยสก็บอกว่าพี่จ๋าน้องจัดให้เอาไปครับแล้วซาร่าก็ยิงไป สอง สอง ลูกนี้ต้องชมจริงๆครับต้องชมว่าเป็นการเข้าทำที่สวยสดงดงามแล้วเราก็รอจังหวะแบบนี้มานานแล้วครับนูนเยสวันนี้สุดยอดนะครับคือเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาตอนนี้ถือว่าเราก็เป็นรองจ่าฝูงนะฮะแต่ว่าการที่เราได้หนึ่งแต้มไม่ใช่เรื่องแย่นะครับเพราะว่าเราตามหลังถึงสองครั้งสองคราแต่ว่ามาได้แต้มผมว่าผมรับได้กับผลสกอร์นี้แล้วผมก็ทำนายแบบมันไปแล้วด้วยอ่ะขอขิงหน่อยความแม่นนะผมทำนายไปแล้วว่าเกมนี้จะจบ สองสอง นะครับในขอบสนามก็ตามที่ผมพูดเลยคือผมคิดว่าด้วยความที่เป็นทีมเกมบุกทั้งคู่เนี่ยผมคิดว่ามันทำประตูได้แน่นะครับแล้วก็จบแบบนั้นจริงๆนะครับแอบเสียดายลูกหนึ่งที่เอนโดเนี่ยได้บอลตรงกลางแล้วนุนเยสเนี่ยขอบอลคือแบบคือหลุดแน่ๆถ้าแทงอ่ะเอนโดแม่งไม่แทงก้มหน้าก้มตากูงงมากเออคือถ้าแทงลูกนั้นไปหลุดเนี่ยอาจจะมีเฮก็ได้นะครับเสียดายจริงๆเดี๋ยวให้ทีมงานลองเอาภาพมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆนะครับเราบอกไปแล้ว สี่สิบห้า นาทีแรกเป็นของอาร์เซนอลนะครับแต่ สี่สิบห้า นาทีหลังเนี่ยถือว่าลิเวอร์พูลทำได้ดีนะครับเป็นการแก้เกมของอาร์เนอร์และนี่คือประเด็นที่สองนะครับ สี่สิบห้า นาทีแรกเราด้อยกว่านะครับเรียกได้ว่าแพ้อาร์เซนอลทุกกระบวนท่าเล่นช้าเกินไปอาร์เซนอลเข้ามาบีบได้ดีแคนไรท์คนเดียวเนี่ยเอาไปกินทั้งหมดเลยนะครับทั้งแผงกองกลางสามคนเลยโดนกดดันมากขึ้นเรื่อยๆก็ไปเสียฟาวล์พร่ำเพรื่อนะฮะแล้วก็โดนประตูที่สองไปแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยอาร์เนอร์เนี่ยจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนตัวนะครับก็ส่งนักเตะชุดเดิมลงไปแต่ว่าเหมือนกับว่าอาร์เนอร์บอกให้เล่นให้เร็วขึ้นกว่าเดิมกล้าเล่นมากกว่าเดิมกล้าที่จะแลกมากกว่าเดิมที่สำคัญเนี่ยต้องวิ่งให้มากขึ้นเพื่อให้มีคนว่างในการลำเลียงบอลขึ้นมาให้ได้มันเลยทำให้เทรนต์เนี่ยต้อง invert เข้ามามากกว่าในครึ่งแรกเพื่อเชื่อมเกมนะครับนอกจากการปรับแท็กติกแล้วเนี่ยนะครับเอ่อจริงๆอีกอย่างนึงต้องพูดคือการกล้าเปลี่ยนตัวสำรองอาร์เนอร์ที่ไม่สนเลยว่าคุณจะเป็นใครคือถ้าวันนี้คุณเล่นไม่ออกฟอร์มไม่ดีคุณต้องถูกเปลี่ยนตัวโรโบเล่นไม่ได้เลยครับเจอซาก้าเผาครับก็เอาซิมิการ์ดลงมาเล่นแทนดีอาร์เจอปาเตเก็บกินสบายๆงงชิบหายเลยนะครับคือปาเตเล่นแบ็กจำเป็นด้วยนะครับแต่ว่าปาเตเนี่ยเก็บดีอาร์ตหมดเลยทั้งเกมเนี่ยผ่านอยู่ครั้งสองครั้งเองนะครับนะฮะแล้วก็ตอนที่ผ่านไปก็จะไปเลี้ยงเข้าประตูซะอย่างนั้นนะครับก็พอเปลี่ยนเอากักโปลงมาก็ถือว่าทำได้ดีส่วนโซโบลงมาเนี่ยก็แน่นอนว่าเติมเต็มในแง่ของพลังงานครับโซโบเป็นคนที่มันคึกอยู่แล้วพลังงานมันล้นเหลืออยู่แล้วมันดีดกว่าโจรอยู่แล้วครับแต่ว่าเรื่องจังหวะสุดท้ายเนี่ยก็ยังต้องปรับอยู่ดีนะฮะก็เป็นการเปลี่ยนตัวที่ค่อนข้างชาญฉลาดนะครับแน่นอนว่าไอ้รูปเกมที่เละเทะในครึ่งแรกเนี่ยเป็นความผิดของอาร์เนอร์เหมือนกันที่มาเล่นแบบเอาตรงก็แอบใจมดเกินไปหน่อยนะครับคือไม่ค่อยที่จะกล้าของเกมบุกเข้าใส่หรือไม่กล้าที่จะเสี่ยงมากแต่ว่าครึ่งหลังนะพอเขาเห็นแล้วว่าอีกฝั่งเป็นยังไงเนี่ยเขาก็ปรับให้ทีมเนี่ยสามารถต่อกรกับอาร์เซนอลได้ดีกว่าเดิมใน สี่สิบห้า นาทีหลังเรื่องนี้ก็ต้องยกเครดิตให้อาร์เนอร์และทีมงานครับที่สามารถแก้เกมจนพาทีมกลับมาคว้าหนึ่งแต้มจากเอมิเรตส์ได้โดยส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องชมการเล่นเกมรับครับที่ถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยจะเสียไปสองประตูแต่ก็ต้องบอกว่าทั้งทีมเนี่ยช่วยกันทุ่มเทจนมีหนึ่งแต้มได้นับว่าดีมากๆนะครับนุนเยสนี่ก็ทุ่มเทมากเลยนะฮะพูดถึงเกมรับนะครับก็มีอีกหนึ่งคนนะฮะที่เราต้องให้เครดิตมากๆนั่นคืออิบราฮิมาโกนาเต้และนี่คือประเด็นที่สามครับโกนาเต้กับเครดิตที่เขาควรได้รับถ้าพูดถึงการเล่นเกมรับวันนี้ต้องบอกว่าทั้งทีมเนี่ยช่วยกันได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นฟานไดที่เล่นได้แข็งแกร่งตลอด เก้าสิบ นาทีในการดวลกับแนวรุกของอาร์เซนอลหรือแม้แต่ดาร์วินนูนเยสครับที่ก็ลงมาช่วยเล่นเกมรับเปรียบเสมือนเรามีโรเบโตฟิมิโนเลยนะครับคือเล่นเกมรับแทบตลอดทั้งเกมครับแดนกลางเองก็ช่วยกันวิ่งไล่อย่างสุดตัวนะครับซึ่งแน่นอนว่าอีกหนึ่งคนที่ควรได้รับคำชมในการเล่นเกมรับวันนี้ก็คือโกนาเต้นะครับเอ่อต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นเกมรับในวันนี้ของโกนาเต้เนี่ยใช้คำว่ายอดเยี่ยมครับมันจะเป็นตัวชนหรือว่าตัวซ้อนเนี่ยโกนาเต้ทำได้ดีแทบทั้งหมดนะครับ วันนี้หน้าที่หลักของโกนาเต้เนี่ยคือการช่วยเทรนต์ในการดวลกับมาร์ติเนลลี่ครับที่เวลาเจอกันแต่ละทีเนี่ยเทรนต์เนี่ยเหมือนคนแพ้ทางมาร์ติเนลลี่ครับเพราะว่าเจอมาร์ติเนลลี่เนี่ยดูแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเอาชนะเทรนต์ได้ดูตลอดนะครับแต่แน่นอนครับพอมาร์ติเนลลี่ผ่านเทรนต์ไปได้เนี่ยสุดท้ายก็จะต้องมาเจอกับกำแพงที่สูงใหญ่กว่าทั้งหนาและก็เร็วที่เขามีชื่อว่าโกนาเต้นั่นเองโกนาเต้ทำหน้าที่ซ้อนเทรนต์อยู่ในตำแหน่งแบ็คขวานะครับอีบูชนแล้วชนอีกจนมาร์ติเนลลี่เนี่ยก็ไม่ผ่านอีบูเลยสักครั้งนะครับแสดงให้เห็นว่าวันนี้เนี่ยอีบูมีทั้งความแข็งแกร่งขนาดไหนในการเล่นเกมรับไม่ว่าจะเป็นลูกกลางอากาศหรือว่าความเร็วที่เขามีนะครับเรียกได้ว่าเก็บหลายคนของอาร์เซนอลเข้ากระเป๋าได้เลยและนี่คือสถิติของอีบูในเกมนี้ครับจ่ายบอลสำเร็จ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับวางบอลยาวสำเร็จสองครั้งแท็กเกิลชนะสองครั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเคลียร์บอลหกครั้งเอาบอลกลับมาครองได้หกครั้งดวลต่อตัวเอาชนะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เนี่ยฮะถ้าพูดถึงฟอร์มแนวรับที่ดีนอกจากฟานไดแล้วคือฟานไดฟอร์มดีอยู่แล้วอันนี้เราไม่ต้องไปแตะนะครับฟานไดฟอร์มดีอยู่แล้วอีกคนที่ควรได้รับเครดิตในเกมนี้เนี่ยคืออีบูเลยครับอีบูนี่แหละครับควรได้รับคำชมมากๆและแน่นอนว่าอีบูเนี่ยควรได้รับคำชมมากกว่านี้ด้วยนะครับจากผลงานที่เขาทำจริงๆก็จะมีอีกหลายคนที่มีสถิติที่ดีนะครับอย่างนุนเยสเองเนี่ยก็วิ่งไม่มีหมดใส่แบบสุดตัวเหมือนกันนะครับเอ่อมี key pass หนึ่งครั้งทำได้หนึ่ง assist ด้วยนะครับแล้วก็เลี้ยงบอลสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นอีกเกมที่อาจจะไม่ได้มีโอกาสยิงเลยครับแต่ว่าประโยชน์เนี่ยล้นเหลือมากๆท้ายเกมนี่หอบแทบบ้าเลยนะครับแต่ว่าก็ยังวิ่งสุดแบบ คือเหมือนกระหายในการลงเล่นนะผมชอบ passion น้องมันนะมันเหมือนแบบรู้ว่าเออโชต้าเจ็บกูได้เล่นกูเอาเต็มที่อ่ะกูไม่รู้กูจะอยู่กี่นาทีอ่ะกูวิ่งแม่งจนสุดอ่ะกูไม่ได้ง้างเท้ายิงกูเป็นกองหน้าแต่กูก็ทำประโยชน์ให้กับทีมได้ อะไรแบบนั้นนะครับส่วนฟานไดเองกับการเป็นกัปตันนัดที่หนึ่งร้อยเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับแท็กเกิลชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดวลตัวต่อตัวชนะ เจ็ดจาก สิบเอ็ด ครั้งนะครับเคลียร์บอลได้ หก ครั้งนะครับแล้วก็จ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายถึง สิบเอ็ด ครั้งเลยสวมปลอกแขนไปกัปตันทีมนัดที่หนึ่งร้อยไม่พอนะครับยังสามารถโขกประตูให้กับทีมได้อีกด้วยฟานไดก็ยังเป็นฟานไดนะครับอ่ะนั่นก็คือนักเตะที่เล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมหลายต่อหลายคนนะครับทีนี้มาถึงประเด็นสุดท้ายของเรานะครับผ่านเกมหนักมาได้สวยครับใช้คำนี้เลยสิบเกมพันโหผ่านไปแล้วสามเกมด้วยผลงานระดับสุดยอดเราไม่แพ้ใครชนะสองเสมอหนึ่งนะครับก็ถือว่าน่าพึงพอใจครับในแง่ของวิธีการเล่นและก็การเข้าทำอยู่พอสมควรการบุกไป ยิงสองประตูได้ที่เอมิเรตผมว่าโอเคนะครับก็ถือว่าโอเคหลังจบเกมเนี่ยอาร์เนอร์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ในเชิงว่าเออเขาก็พอใจนะครับกับการได้หนึ่งแต้มมาจากเกมนี้ก็ถือว่าดีแล้วและตัวเขาก็พอใจกับสกอร์นี้เหมือนกันอาร์เนอร์บอกว่าการที่เราเนี่ยตามหลังถึงสองครั้งและกลับมาได้เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีเวลาพักน้อยกว่าเขาต้องหนึ่งวันและการที่เราสามารถยกระดับขึ้นมาได้ในครึ่งหลังเป็นอะไรที่ดีมากๆแน่นอนว่าเราตั้งใจมาที่นี่เพื่อคว้าสามคะแนนแต่ว่าบางทีผลเสมอกับอาร์เซนอลมันก็ไม่ได้แย่ถึงขนาดว่าโลกจะแตกอะไรขนาดนั้นคุณรู้ไหมว่าการมาเยือนทีมที่เต็มไปด้วยยอดนักเตะเนี่ยมันจะทำให้คุณเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆการยิงประตูได้จากลูกตั้งเตะมันทำให้ผมพอใจมากจริงๆเราต้องการประตูนั้นเพราะในครึ่งแรกเราไม่สามารถทำ open play ได้เลยแต่วิธีการเล่นของเราในครึ่งหลังเป็นอะไรที่น่าประทับใจมากๆเหมือนกันเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าหนึ่งแต้มสำหรับอาร์เนอร์จริงๆเขาเนี่ยตั้งใจมาเอาสามแหละแต่พอมาเล่นแล้วมันเจอแบบเนี้ยสุดท้ายเนี่ยการได้หนึ่งมันก็ไม่ได้แย่ผมก็อยากให้แฟนๆเนี่ยรับรู้คล้ายๆกันนะครับผมไม่อยากให้ไปกดดันมากว่าแบบโอ้ต้องชนะคือเมื่อวานเราก็เห็นนะครับว่าคุณภาพเนี่ยอาร์เซนอลมันเป็นยังไงคือถ้าใครมางอแงว่าเราจะต้องสามคะแนนเนี่ยผมผมว่า ผมไม่ work นะครับ เพราะว่าเราเราเราเห็นกันชัดๆนะครับว่าเฮ้ยนี่คือทีมที่ตอนนี้ต้องยอมรับว่าเราเป็นรองอาร์เซนอลนะแล้วเราได้หนึ่งแต้มเนี่ยโอเคเมื่อก่อนเราอาจจะข่มอาร์เซนอลแต่เขาพัฒนามายุคหลังๆเขาพัฒนามาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดเยอะอย่าไปแบบโอ๊ยทำไมเราไม่อย่างนั้นโอ๊ยโอ้โหเนี่ยมาแล้วความจริงเป็นอย่างนี้มาตรฐานเรามันก็แค่นี้ก็มันแค่นี้มึงไม่ได้เสริมใครเลยมึงจะเอาแค่ไหนล่ะใช่ไหมล่ะเออมันก็แค่นี้มันก็โอเคแล้วนะครับส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจคือทางด้านของอาร์เนอร์เนี่ยเขาให้สัมภาษณ์นะครับถึงประตูที่สองที่ทีมทำได้ในวันนี้โดยเขาชื่นชมเทรนต์นะครับที่ไม่ยอมแพ้ทั้งที่ออกบอลพลาดไปหลายต่อหลายครั้งแต่แน่นอนว่าเขาก็ยังยอมรับอยู่ด้วยว่าตอนนี้เนี่ยทีมเนี่ยต้องการดาร์วินนูนเยสโอ้โหเอาไงเป็นไงคืออาร์เนอร์บอกว่าสองนาทีก่อนที่เราจะได้ประตูที่สองเนี่ยเทรนต์พยายามเข้าใกล้กรอบเขตโทษมากขึ้นและเขาก็โดนวิจารณ์เรื่องของการจ่ายบอลเสียหลายครั้งแต่คุณรู้ไหมว่าข้อดีของเทรนต์คือเขาไม่กลัวที่จะพยายามครั้งต่อๆไปและมันนำมาสู่ประตูตีเสมอของทีมนุนเยสเนี่ยไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่หรอกแต่ว่าตอนนี้ผมต้องให้เขาลงทุกเกมแล้วล่ะเพราะเราต้องการเขาเพื่อทำประตูให้กับทีมเขายังมีพลังล้นเหลืออีกเยอะเลยล่ะฟอร์มสามนัดของนุนเยสเข้าตาอาร์เนอร์และคิดว่าน่าจะได้เป็นตัวจริงแล้วล่ะครับแบบนี้นะส่วนเรื่องราวขำๆที่หยิบมาฝากกันนะครับอาร์เนอร์ให้สัมภาษณ์หลังเกมบอกว่าโอ้เขาโดนเหลืองได้ไงวะเนี่ยในการสัมภาษณ์หลังเกมครับอาร์เนอร์เนี่ยได้มีการพูดแบบปล่อยมุกนะฮะในจังหวะที่เขาโดนใบเหลืองอีกแล้วใช้คำว่าอีกแล้วนะครับในเกมนี้นะครับอาร์เนอร์บอกว่าในระหว่างเกมเนี่ยผมไม่ได้ต่อว่าพวกนักเตะของอาร์เซนอลเลยนะ คือผมเห็นนะว่าพวกนักเตะอาร์เซนอลน่ะล้มตลอดเวลาที่พวกเขาได้บอลผมก็เลยพูดขึ้นมาว่าเฮียแม่งโคตรตลกเลยว่ะแต่ว่าผมไม่ได้พูดกับนักเตะอาร์เซนอลผมแค่พูดว่าเชี่ยแม่งตลกจัดเลยว่ะผมพูดกับอีบูผมตะโกนไปบอกอีบูว่าเฮียแม่งตลกว่ะโดนบอลก็ล้มโดนบอลก็ล้มแต่สงสัยผู้ตัดสินที่สี่เขาคงคิดว่าผมเนี่ยพูดสบถใส่ผู้ตัดสินมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยโดนใบเหลือง อาจารย์ไม่ฟังอ่ะผมคุยกับนักเตะผม <laughs> อะไรแบบนั้นพอพูดถึงโกนาเต้นะครับอาร์เนอร์ก็บอกว่าสำหรับตัวเขาเนี่ยนะครับคนที่โดดเด่นในวันนี้เนี่ยเขาคิดว่าเป็นอีบูเขาทำผลงานในวันนี้ได้ดีมากในความคิดเห็นของอาร์เนอร์อีบูควรได้รับเครดิตมากกว่านี้จากผลงานของเขาเขามักจะถามว่าเมื่อไหร่เขาจะได้เป็น Man of the Match อยู่ประจำและตอนนี้เขาเข้าใกล้มันแล้ววันนี้เขาทำงานได้ดีจริงๆแหมมีแอบชมนะครับว่าอีบูเดี๋ยวมึงได้แน่ Man of the Match นะครับใครไม่แจกเดี๋ยวกูแจกเองแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าใครเป็น Man of the Match ในเกมนี้นะฮะลองคอมเมนต์มานะครับสุดท้ายแล้วครับมาดูกันว่าเกมหน้าครับเราจะผ่านความเข้มข้นสุดขีดไปได้อีกหรือไม่เราจะตอบสนองมันได้ดีแค่ไหนและเรามาเอาใจช่วยอาร์เนอร์และลูกทีมของเขาพลพรรคหงส์แดงของพวกเราด้วยกันวันนี้เกมไปก่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เกมเองด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับฝากด้วยนะ เกมเองกลับมาแล้วเราจะมา run คอนเทนต์กันยาวๆเจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการสวัสดีครับ